ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Cross นะครับอันนี้เป็นตัว Hybrid Safety นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับวันนี้เข้ามาแล้วเป็นปี 2021 นะครับเลขไมล์เนี่ย 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจหรือหากันอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราพาชมนะครับสภาพภายนอกภายในกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Cross คันนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารถไฮบริดนะครับก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยตัวเรื่องอัตราค่าน้ำมันนะครับตัวไฮบริดก็ตอบโจทย์อยู่นะครับอันนี้นะครับจะได้เป็นสีออกเทานะครับตัวไฟหน้าต่างๆเนี่ยก็เป็นออกสีฟ้านะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดอยู่แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยกระจังหน้านะครับใหญ่สวยงามนะครับอันนี้นะครับก็จะมีตัวกล้องนะเป็นตัวกล้อง 3D เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันในรถนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากล้องเนี่ยมีอยู่รอบคันด้วยกันนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์จากโรงงานมาเลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับก็สภาพสวยใสนะครับตัวล้อแม็กนะสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับด้านข้างกระจกมองข้างต่างๆนะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะครับพร้อมด้วยตัวกล้องนะตัวนี้ก็ออกเป็นรถออกสไตล์เป็นแบบ SUV นะครับดูสวยงามนะครับวิ่งในเมืองออกต่างจังหวัดสบายๆนะครับ แบบด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายนะครับก็ดูเรียบนะครับแต่ก็ดูสวยงามนะครับดูแบบดูเรียบร้อยนะครับไฟท้ายนะครับตัวโลโก้ต่างๆนะครับสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับก็มีติดมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ ก็เหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะครับ SUV จริงๆนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับภายในนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บได้นะครับเป็นสีเทานะครับ ตัวภายในนะครับก็อย่างที่มองแล้วเนี่ยผมว่าดูกว้างขวางนะดูกว้างขวางนั่งสบายนะครับตัวเบาะก็กว้างนะครับนั่งสบายนะครับคอนโซลด้านหน้าต่างๆนะครับเรียบร้อยดีคันนี้นะครับ ข้างๆนะครับมือเปิดประตูนะครับก็จะมีตัวหนังนะครับหนังนิ่มนะครับรองนะครับ จะเป็นตัวเบาะแถวหลังนะครับตัวเบาะแถวหลังนะครับก็กว้างขวางสบายนะครับตัวเหนือศีรษะก็เหลือๆเลยนะครับนั่งสบายเลยนะครับเนื่องจากออกสไตล์เป็นรถแบบสไตล์แบบ SUV นะครับแอร์ตอนหลังนะครับก็มีมาให้ครบนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวที่บังสัมภาระติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะเนี่ยสามารถพับไปได้นะครับด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นฝาท้ายนะครับตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้าเลยนะครับออปชันที่ให้มาก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ 39,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์มีการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องตัวเลขไมล์นะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นตัว multifunction นะครับก็จะมีตัวระบบต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมระบบตัวกันออกนอกเลนนะครับเนี่ย กะระยะนะครับใช้กับ cruise control นะครับก็มีติดมาให้ครบเลยนะครับตัวจอเนี่ยได้เป็นจอเดิมติดรถยนต์จากโรงงานนะครับซึ่งตัวจอเนี่ยก็ใหญ่สวยงามเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับเลือกโหมดต่างๆได้นะครับเนี่ยเห็นไหม มีโหมดต่างๆนะครับแล้วตัวกล้องนะครับตัวกล้องนี่ชอบมากนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจะได้เป็นตัวกล้อง 3D ด้วยนะครับนี่เห็นไหมสามารถเลือกได้นะครับเป็นแบบ 3D ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับลองรอบคันได้นะครับเป็นผู้หญิงอะไรขับรถก็สบายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่เห็นไหมตัวกล้องสามารถปรับเป็น 3D ได้ แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลยนะครับเนี่ย โซนต่างๆนะครับ ก็จะมีนี่ระบบ EV Mode นะครับ EV Mode ด้วยนะครับ ก็มีการเลื่อน Ride Mode นะครับ มีมาให้ครบๆกันเลยนะครับ ก็ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าระบบไฮบริดเนี่ยจัดว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยใช้ในเมืองขับออกต่างจังหวัดนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็เป็นรถสไตล์แบบ SUV นะครับ ออกท่องเที่ยวได้ต่างจังหวัดได้นะครับ ใช้งานในเมืองได้สะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Cross นะครับ เป็นตัว Hybrid Safety นะครับ เป็นปี 2021 เลยนะครับ เลขไมล์เพียง 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคานะครับคันนี้นะครับสุดพิเศษนะครับเพียง 989,000 บาทนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับเดี๋ยวเรากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ